สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ความคืบหน้าจากทาง เฟซบุ๊ก ของคุณเดชานฤนาถได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ครับ ดูลูกพี่ให้เป็นแบบอย่างเอาไว้นะ ว่าการปกครองแบบคอมมิวนิสต์นั้นเป็นอย่างไร ลูกไม้มักจะหล่นไม่ไกลต้นจริงๆ สีจิ้นผิงเตรียมขึ้นเป็นผู้นำจีนตลอดกาล เป็นประวัติศาสตร์ของประเทศจีน นโยบายฝันหวานก็คือจีนจะเป็นมหาอำนาจผู้นำเศรษฐกิจของโลก ในที่ประชุมของสมัชชาใหญ่พรรคคอมมิวนิสต์จีน มีตอนหนึ่งที่สีจิ้นผิงได้พูดปราศัยต่อหน้าที่ประชุมพรรคว่า จีนจะเป็นผู้ส่งออกข้าวรายใหญ่ของโลก และจีนจะเป็นศูนย์รวมข้าวที่มีคุณภาพที่สุดของโลก คล้อยหลังไม่นานมีการออกข่าวอย่างใหญ่โตว่าข้าวสารของจีนถูกตีกลับจำนวนมากมหาศาลหลายพันตันจากทั้งในกลุ่มประเทศแอฟริกา กลุ่มยุโรป สหรัฐอเมริกา และกลุ่มประเทศอาหรับ เพราะผลการตรวจสอบจากในหลายประเทศพบว่าข้าวสารจีนที่ส่งไปขายนั้นปลอมแปลงเป็นข้าวหอมมะลิไทย และมีการสอบขยายผล สืบทราบว่ามีขบวนการปลอมแปลงข้าวหอมมะลิไทยจากบริษัทโรงสียักษ์ใหญ่ระดับประเทศถึงสี่แห่งของประเทศจีน ส่งออกข้าวไปขายไปต่างประเทศได้แอบย้อมแมวข้าวของประเทศจีน แต่ปลอมแปลงเป็นชื่อข้าวหอมมะลิไทยส่งออกขายมานานมาก พอดีว่าคนต่างประเทศที่เขาเคยชินกับการกินข้าวหอมมะลิไทยมาอย่างยาวนานมาก พวกเขานั้นเริ่มผิดสังเกตกับรสชาติของข้าวหอมมะลิไทยที่ส่งมาวางขายกันไปทั่วโลก เขาก็เลยนำข้าวไปตรวจสอบหาความจริง จนพบว่าผู้ที่ส่งออกข้าวปลอมมาจากปลายทางคือประเทศจีนทั้งนั้น ผมจึงรู้สึกอเนจอนาถกับลูกพี่ของเขมรกับลาวจริงๆเลย นอกจากจะก๊อปปี้สินค้าของคนทั่วโลกมานานแล้ว ของเมืองเซินเจิ้น ที่เป็นความภาคภูมิใจของสีจิ้นผิง มาถึงทุกวันนี้ ถึงขนาดต้องพัฒนามาถึงการปลอมแปลงข้าวหอมมะลิไทยไปเสียแล้ว มีคนเคยส่งภาพของเทคโนโลยีการปลูกข้าวอย่างรวดเร็วของประเทศจีนมาให้ผมดู และวิตกกังวลกันว่า จีนจะครองการส่งออกข้าวที่ใหญ่ที่สุดของโลกแทนทุกประเทศในเอเชีย ปลูกข้าวได้มาก แต่รสชาติของข้าวไม่เป็นสับปะรดแล้วไงล่ะ ไม่ถูกปากคนกิน เมื่อผลิตข้าวสายพันธุ์ของจีนออกมาขายจำนวนมาก แล้วไม่มีประเทศไหนเขาอยากกิน มันก็เลยคิดง่ายๆว่า งั้นก็ย้อมแมวเป็นข้าวหอมมะลิไทยมาเลยนะ มันจะได้ส่งออกขายได้ อุบาททั้งลูกพี่กับลูกน้องจริงๆ สี่บริษัทยักษ์ใหญ่ที่ผลิตข้าวส่งออกระดับประเทศของจีน มีการทุจริต และกระทำการปลอมแปลงและย้อมแมวแอบอ้าง เอาข้าวจีน ไปเป็นข้าวหอมมะลิไทย ไปส่งขายมานาน มีหรือที่สีจิ้นผิงจะไม่เคยรับรู้ ประเทศไทยตอนนี้ต้องเผชิญกับความอุบาทของผู้นำเขมรกับผู้นำลาว จนทำให้เวียนหัว และวันนี้ประเทศไทยต้องมาเผชิญกับความอุบาทของผู้นำจีน เรื่องปลอมข้าวหอมมะลิไทยอีก แถมยังมาเจอกับความอุบาทของ กลุ่มคนไทยขี้ข้าจีนในประเทศ จนเละตุ้มเป๊ะไปหมด พอผมเขียนบทความให้เตือนระวังแนวคิดของผู้นำจีนต่อแผ่นดินไทยแค่นั้น คนไทยสาวกจีนพวกนี้ มันก็พากันดิ้นจะเป็นจะตายกันให้ได้ ข้อความทั้งหมดจากคุณเดชานฤนาถ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับ จากทาง เฟซบุ๊ก ของคุณเดชานฤนาถได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ครับ การศึกษาที่ต่ำต้อยของตั้งแต่ระดับผู้นำจนมาถึงชนชั้นล่างของเพื่อนบ้านอาเซียน คือสิ่งที่ประเทศไทยต้องตระหนักและต้องคอยระวังเอาไว้ให้ดี จากแนวคิดของเพื่อนบ้านอาเซียนที่มักจะชอบพูดกันแบบมักง่ายว่า ศิลปะการต่อสู้ของมวยมันมีรากเหง้ามาจากทุกประเทศ ทำไมประเทศไทยถึงใจแคบจัง ทำไมต้องมีปัญหากับกีฬากุนขแมร์ด้วย นี่คือปัญหาของการศึกษาที่ต่ำตรมของเพื่อนบ้านอาเซียนของเรา เราไม่มีปัญหากับศิลปะการต่อสู้ของใครที่จะนำมาบรรจุลงในกีฬาซีเกม แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่ากุนขแมร์ทำไมต้องไปเอากฎกติกาของมวยไทยมาใช้ ซึ่งปัจจุบัน มันเป็นกฎกติกาของสหพันธ์โลกเขายอมรับ สหพันธ์มวยไทยจิตใจคับแคบมาก ทำไมถึงไม่มีธงชาติเขมรและหลายประเทศในอาเซียนติดอยู่ในเข็มขัดแชมป์ คำพูดนี้ยิ่งตอกย้ำถึงความโง่ของชาวเขมรและประเทศอาเซียนหลายคน แทนที่จะหาคำตอบให้เจอว่าที่ไม่มีธงชาติของประเทศคุณ เพราะผู้นำของประเทศคุณไม่เอาประเทศของคุณเข้าร่วมเป็นสมาชิกสหพันธ์มวยไทย ไม่เป็นสมาชิกแต่อยากให้มีธงชาติของตนเองนั้นติดอยู่ในเข็มขัดแชมป์มวยไทย นี่มันบ้าชัดๆ กับความไม่รู้และไร้การศึกษาสิ้นดี ถ้าประเทศไทยไม่ส่งนักกีฬาเข้าแข่งขันกุนขแมร์ เขมรก็จะไม่ส่งนักกีฬามวยไทยเข้าร่วมซีเกมในไทยเช่นกัน ถ้าเป็นแบบนั้นยิ่งดีกับประเทศไทย และจะดีที่สุดก็คือ ไม่ควรจะมีนักกีฬาทุกประเภทของเขมร ส่งมาแข่งขันในประเทศไทย รวมไปถึงประเทศอาเซียนที่จะส่งนักกีฬากุนขแมร์มาลงแข่งขันในเขมร ทั้งๆที่ประเทศเหล่านี้ รู้อยู่เต็มอกว่าเขมรทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องและเสียมารยาทต่อประเทศไทยอย่างน่าเกลียด และคนพวกนี้ก็จะมาโวยวายทีหลังว่า สหพันธ์มวยไทยกดขี่ข่มเหงประเทศของพวกเขา ด้วยการบอยคอตห้ามนักกีฬาในประเทศนั้นๆ เข้าร่วมการแข่งขันกีฬามวยไทยในเวทีสากล รวมไปถึงโอลิมปิกเกม สรุปแล้วเขมรพยายามทำเรื่องงี่เง่า ทำเรื่องไม่เป็นเรื่องให้กลายเป็นเรื่องใหญ่ และสุดท้ายก็พานักกีฬาประเทศอื่นซวยไปด้วย และผมก็รู้ว่าเขมรมันคิดไกลไปมากกว่านั้น เขมรจะพยายามเอากีฬามาเป็นข้อขัดแย้งให้ประเทศไทยมีปัญหากับเพื่อนบ้านในอาเซียน และเขมรจะไปจับมือกับประเทศที่มีปัญหากับไทย จากกีฬากุนขแมร์ที่เอาตีนยื่นใส่กันในกำแพงหินของเขมรมาเป็นเกมทางการเมืองโดยการร่วมมือกันทางการค้าต่อกัน กับนโยบายการขยายการค้าของพี่ใหญ่อย่างจีน โดยพยายามตัดประเทศไทยออกไป และนั่นมันก็จะเข้าทางไทยทั้งหมด เพราะอีกไม่นานประเทศไทยจะเป็นศูนย์กลางการค้าของโลก ยิ่งประเทศเขมรหายออกไปจากสารระบบศูนย์กลางการค้าของไทย ประเทศไทยยิ่งจะสงบและสุขสบายมากขึ้น อีกไม่นานเกินสามปีจีนจะต้องยกกำลังพลรบกับสหรัฐอเมริกาแบบเต็มรูปแบบอย่างแน่นอน จากปัญหาการที่จีนนั้นจะต้องเข้ายึดครองไต้หวันให้ได้ ประเทศไทยวางตัวเป็นกลางอย่างเดียวก็พอ ข้อความทั้งหมดจากคุณเดชานฤนาถ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับ ความคืบหน้าจากทาง เฟซบุ๊ก ของคุณเดชานฤนาถได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ครับ เขมรกำลังจะพาอาเซียนซวยไปด้วย จากหลักฐานและความโกหกของเขมรเอง ไม่ว่าจะเป็นชื่อมวยเขมรที่เรียกว่าโบกตอหรือกุนขแมร์ก็ตาม มันเกิดขึ้นแค่ในปี สองพันสี่ นี้เอง จากผู้ชายลวงโลกเขมรที่เพ้อเจ้อที่มีชื่อเรียกว่าซานคิมเสียน แผนการแหกตาและลวงโลกได้ถูกวางแผนขึ้นโดยการนำนายอเล็กซุย ชาวฮ่องกง ซึ่งเป็นผู้วิจัยและนักประวัติศาสตร์ การต่อสู้ของดินแดนเอเชียอาคเนย์มาการันตีความเชื่อของ สารคิมเสียนว่าโบกตอนั้นคือต้นกำเนิดของมวยสยามหรือมวยไทยในปัจจุบัน โดยมีจารึกหินในปราสาทรูป การยื่นส้นตีนใส่กัน เป็นข้อพิสูจน์และข้อเท็จจริงที่ว่านี่คือศิลปะการต่อสู้ต้นกำเนิดของแท้ หลังการได้พบและพูดคุยกันของทั้งคู่ อเล็กซุยจึงได้เขียนงานวิจัยของตนเองว่า สารคิมเสียน คือพวกเขมรลวงโลก ผมน่ะพยายามให้เขาหาหลักฐานที่น่าเชื่อถือได้ มาให้ผมได้พิสูจน์ความจริง แต่สิ่งเดียวที่สารคิมเสียนบอกกับผมก็คือ รูปสลักคนยกส้นตีนใส่กัน บนปราสาทหินเท่านั้น คือข้อพิสูจน์ความจริงของเขา นี่มันเป็นเรื่องโกหกและหน้าด้านหน้ามึนชัดๆ และแสนจะเสียดายเวลาของผมที่ต้องลงมาหาเขาที่เขมรถึงสามครั้ง เรามาพูดถึงประเด็นในเรื่องของการศึกษาและความเข้าใจของผู้คนในเขมรกัน ต่อไปถึงประเด็นที่ทำไมอดีตนักการทูตสิงคโปร์ถึงขนาดเคยพูดเอาไว้ว่าอาเซียนควรจะขับเขมรออกจากการเป็นสมาชิกเสีย จะทำให้อาเซียนเข้มแข็งมากขึ้นกว่านี้ และแน่นอนว่าการเชื่อมโยงมาถึงปัจจุบันเรื่องของเขมรจะใช้กุนขแมร์มาแทนมวยไทย ในกีฬาซีเกมที่เขมรจะเป็นเจ้าภาพที่จะถึงนี้ ประเด็นก็คือสหพันธ์มวยไทยไม่ได้มีปัญหาเขมรจะใช้ชื่ออะไรก็ได้ ถือว่าเป็นสิทธิของเขมร ที่จะใช้ศิลปะการต่อสู้พื้นบ้านมาบรรจุเข้าในกีฬาซีเกม แต่ประเด็นความขัดแย้งที่เกิดขึ้นก็คือกุนขแมร์ดันทะลึ่ง ลอกเลียนแบบการใช้กฎกติกาแบบมวยไทยทั้งดุนมาใช้กับกีฬากุนขแมร์ มวยไทยหรือศิลปะมวยไทยได้สร้างกฎกติกาการแข่งขันมาใช้ร่วมกันนั้น หนึ่งร้อยห้าสิบ ประเทศ และมีการยอมรับจากสหพันธ์ของโลก และเป็นสิทธิบัตรรับรองที่ชัดเจนของนานาชาติที่มีอารยธรรมเข้าใจร่วมกัน เหมือนกฎกติกาของกีฬาอื่นที่ถูกนำไปแข่งขันกันในโอลิมปิกสากล และสหพันธ์กีฬาสากลในทั่วโลก เขมรรู้ถึงกฎกติกานี้ดี แต่ดันทุรังที่จะแหกกฎของสหพันธ์กีฬาสากลของโลก และยังประกาศว่ากุนขแมร์จะถูกบรรจุเข้าในซีเกม แต่จะใช้กฎกติกาของสหพันธ์มวยไทยทุกอย่าง ใครจะทำไม